สวัสดีครับ นานาสาระในชีวิตประจำวันวันนี้จะมาชวนคุยในหัวข้อของคำว่าถูกต้องกับถูกใจ ในชีวิตของเราเนี่ยเราเคยคิดไหมว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยเราทำสิ่งที่ถูกต้องกี่เปอร์เซ็นต์ถูกใจกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเราตั้งสติดีๆเนี่ยหากเราได้คำตอบว่าเราทำสิ่งที่ถูกต้องในชีวิตแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถูกใจ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็น่าคิดเนาะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนเราเนี่ยจะเอาแต่ถูกต้องอย่างเดียวโดยไม่เน้นไม่เน้นการถูกใจเลยมันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะมันจะต้อง balance สองสิ่งนี้ให้สมดุล โชคดีที่สุดก็คือถ้าเราสามารถทำสิ่งที่มันถูกต้องและถูกใจได้ด้วยเนี่ย อันนี้ถือว่าโชคดีมาก มันจะได้ทั้งสิ่งที่ควรจะเป็นและความสุขของเรา แต่บ่อยครั้งนะที่เราอาจจะต้องทำสิ่งที่ถูกต้องแต่ไม่ถูกใจ หรือในมุมกลับกัน อาจจะต้องไปทำสิ่งที่ถูกใจแต่ไม่ถูกต้อง อันนี้ค่อนข้างจะยาก มันก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคน ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละสถานการณ์ แต่ถามว่าวันหนึ่งน่ะ ถ้ามันต้องเลือกระหว่างถูกต้องกับถูกใจเนี่ย ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่เลือกถูกใจนะ เพราะว่ามนุษย์ก็คือมนุษย์ มนุษย์ชอบความถูกใจมากกว่าความถูกต้อง จะมีสักกี่คนที่เลือกความถูกต้องมาก่อนความถูกใจ มีนะ แต่ผมเชื่อว่าร้อยคนอาจจะมีไม่ถึงสิบคน เพราะธรรมชาติของคนชอบความถูกใจมาก่อนอันดับหนึ่งของความถูกต้อง แต่สิ่งที่แย่ที่สุดก็คือถ้าหากเราทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องและก็ไม่ถูกใจด้วย อันนี้น่าจะเป็นความทุกข์ในชีวิตแสนสาหัส อย่างไรก็ตามเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนพยายามทำสิ่งที่ถูกต้องก่อน เพราะความถูกต้องเนี่ย มันทำให้เรามั่นใจได้ว่าเราไม่ได้เดินทางผิด แต่ถ้าเราเอาถูกใจเป็นหลักเนี่ย มันไม่การันตีนะว่ามันถูกต้องไหม ยกตัวอย่างเช่น เราถูกใจในการใช้ชีวิตแบบนี้ แต่มันเป็นการใช้ชีวิตที่ไม่ถูกต้อง สุดท้ายมันก็จะเป็นโทษกับตัวเราเอง ในขณะเดียวกันถ้าเราใช้ชีวิตอย่างถูกต้อง แต่อาจจะไม่ถูกใจ ฝืนใจบ้าง แต่มันดีกับชีวิตของเรา ดีกับสุขภาพของเรา ดีกับอนาคตของเรา ผมว่าถูกต้องควรมาก่อนถูกใจนะครับ อันนี้แล้วแต่ใครจะเห็นสมควรเป็นอย่างไรก็แนวคิดใครแนวคิดคนนั้น แล้วพบกันใหม่ในพอดแคสต์หน้านะครับ สวัสดีครับ